วิธีการสำรองเงินแบบง่ายๆไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน ออมเงินเพียงหลักร้อย สามารถสร้างสินทรัพย์เงินสดหลักล้าน บวกมูลค่าสะสม ออกแบบและวางแผนการเงินฟรี กับทีมงานคุณที วิศวกรการเงินครับ สวัสดีครับ ผมทีธรรมวิศวกรการเงินนะครับ วันนี้จะมาเสนอวิธีการสำรองเงินแบบง่ายๆ ไว้ใช้ในยามฉุกเฉินในครอบครัวนะครับ ออมเงินหลักร้อยสามารถสร้างสินทรัพย์หลักล้าน แล้วก็เงินก็เติบโตสะสมมูลค่าไปด้วยนะครับ จะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันครับ ตัวอย่างสร้างสินทรัพย์เงินสด 3,600,000 บาท บวกมูลค่าที่เงินจะสะสมแล้วก็โตขึ้นนะครับ ตัวอย่างนี้คำนวณจากพ่อบ้านนะครับ อายุ 35 ปี ออมเงินเพียงวันละ 100 บาทนะครับ สามารถที่จะเลือกสร้างกองทุนต่างๆ ได้ดังนี้นะครับ 1. เพื่อสร้างกองทุนการศึกษาไว้ให้ลูกๆได้เรียนสูงๆ เราสามารถใช้เงินหลักร้อยเนี่ยสร้างเงินหลักล้านได้นะครับ 2. เพื่อสร้างกองทุนเงินสำรอง ไว้คอยดูแลคุณพ่อคุณแม่นะครับ คุณพ่อคุณแม่ท่านเลี้ยงเรามา เราก็ต้องมีเงินสำรอง ไว้ยามฉุกเฉินเลี้ยงดูท่านนะครับ 3. เพื่อสร้างกองทุนปกป้องภาระค่าใช้จ่ายในบ้านนะครับ เผื่อเราทำงานไม่ได้ หลับแล้วลืมตื่นอย่างเงี้ย ก็จะได้มีเงินมาจุนเจือตรงนี้ครับ 4. เพื่อสร้างกองทุนค่ารักษาโรคร้ายแรง เราไม่รู้หรอกนะครับว่าโชคดีโชคร้ายจะเกิดวันไหน แต่ถ้าวันไหนโชคร้ายก็ยังโชคดีมีเงินไว้คอยรักษาโรคร้ายแรงนั่นเองครับ 5. นะครับ บางคนก็อยากลดหย่อนภาษี อยากให้เงินโตเนี่ยมีเงินคืนระหว่างปี 10% 15% มีเงินปันผลก็สามารถเลือกลงทุนได้นะครับ ตามแบบที่คุณพี่ต้องการนะครับ 6. เพื่อลดหย่อนภาษีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 100,000 บาทแรก และก็ 200,000 หลังที่ต้องใช้บำนาญ RMF SSF นะครับ ก็ถามเราได้นะครับ 7. เพื่อเก็บเงินไว้ใช้ตอนเกษียณนะครับ เกษียณแล้วจะได้ไม่ลำบาก ไม่ต้องไปแบมือขอใคร มีเงินไว้ใช้เป็นของตนเองนะครับ จะพูดอะไรวาจาก็ศักดิ์สิทธิ์ มีลูกมีหลานลูกหลานก็จะมาหาบ่อยๆ เพราะว่าเรามีเงินในตอนเกษียณนั่นเองครับ 8 นะครับ เพื่อสร้างมรดกเงินสดนะครับ ในสมัยนี้นะครับ ก็จะมีการเก็บภาษีมรดกนะครับ ให้ลูก 5% ให้หลาน 10% แล้วก็จะมีภาษีการให้อีกนะครับ ตรงนี้ก็ต้องวางแผนกันนะครับ ปรึกษาได้เลยนะครับว่าจะวางแผนอย่างไรครับ กับทีมงานคุณทีวิศวกรการเงินนะครับ สแกน QR Code นะครับ เพื่อจะได้ทำแบบสอบถามว่าคุณพี่เนี่ยเหมาะจะวางแผนการเงินแบบไหนบ้าง เพื่อใครบ้างนะครับ เรามีเครื่องมือช่วยวิเคราะห์นะครับ แล้วก็จัดแผนให้แบบฟรีๆนะครับ หรือจะติดต่อสอบถามมาที่คุณทีวิศวกรการเงินนะครับ โทร 086-462-6595 มาวางแผนการเงินเพื่อคนในครอบครัวที่คุณรักกันดีกว่าครับ สวัสดีครับ